ปัญหาผลกระทบจากมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆชุมชนเมืองเช่นกรุงเทพมหานครส่งผลต่อสุขอนามัยของประชาชนทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นปัญหามลภาวะในอากาศคุณภาพน้ำความปลอดภัยด้านอาหารและความปลอดภัยของบุคลากรที่ทำงานสัมผัสกับสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันทั้งสิน้นอาจปนเปื้อนอยู่ในเครื่องอุปโ,โภคบริโภค ในด้านผลกระทบต่อสุขภาพจากสภาพแวดล้อมนั้นเด็กผู้สูงอายุและสตรีมีคันจึงเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากเป็นพิเศษในฐานะที่สถาบันวิจัยจุลาภรณ์ได้รับการแต่งตั้งจากองค์การอนามัยโลกให้เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลกตั้งแต่ปีพุทธศักราช2548โดยเป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศด,ด้านการวิจัยและวิชาการ ที่มีศักยภาพในการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมพิษวิทยาและการประเมินรวมถึงบริหารจัดการความเสี่ยงจากสารเคมีพร้อมถ่ายทอดความรู้จากงานวิจัยด้านความปลอดภัยของสารเคมีที่มีพิษต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมในระดับประเทศและระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน ั้งนี้สัตราจารย์ดกรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาผ่อนวัยลรักอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรคติยาราชนาวีทรงตระหนักถึงความจําเป็นเร่งด่วนต่อปัญหามลพิษทางอากาศโดยเฉพาะ pm 2.5นําำไปสู่ผลเสียต่อสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อมจึงเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่จะนำสู่การประชุมกับองค์การอนามัยโลกที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่22มีนาคม 2,567ณสำนักงานใหญ่องค์การอนามัยโลกนครเจนีวาสมาพันธ์ทรัสสวิตโดยในปีพุทธศักราช2,566ที่ผ่านมาองค์ประธานสถาบันวิจัยจุลาภรณ์ได้เสด็จณอาคารที่ทำการองค์การอนามัยโลกนครเจนีวาสมาพันธ์ทรัฐสวิต ทรงบรรยายสรุปกิจกรรมความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุลาภรณ์หรือ CRI และองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ทรงหยิบยกประเด็นปัญหาด้านมลพิษทางอากาศซึ่งสถาบันวิจัยจุลาภร์ได้ศึกษาวิจัยผลกระทบที่มีผลต่อสุขภาพมนุษย์และสิ่งแวดล้อมทั้งสารก่อมะเร็งและ PM 2.5โดยเฉพาะผลกระทบในกลุ่มประชากรที่อาจมีความเสี่ยงมากกว่าบุคคลทั่วไปเช่น เด็กผู้สูงอายุและสตรีมีคันซึ่งเป็นหัวข้อที่องค์การอนามัยโลกและนานาประเทศตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องช่วยการจัดการลดระดับสารพิษในสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ Research exposure air carcinogenic the effect exposure air pollution, both car compound and compound Both on of to pollution PM two point five on the health of people exposed through their environment using principle of mole molecular epidemiology and utilizing various biomarkers, including biomarkers of exposure and biomarkers of early biological effects such as effect on dna has been carried out to assess health risk in these populations, including pregnant women and children. this research has been published in peer-reviewed international scientific journal with numerous citations. the research finding. have also led to an increase awareness and policy measure for monitoring level of genotoxic compound in air ในโอกาสน,านสั้นศาสตร,ราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมภาษีสว่างขวัดวร,ราขัตติยาราชนารี ยังทรงหารือกับองค์การนามายโลกเกี่ยวกับแนวทางความร่วมมือทางวิชาการในการจัดประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาพรครั้งที่9ในหัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีซึ่งกำหนดจัดการประชุมระหว่างวันที่15ถึงวันที่18ธันวาคมพุทธศักราช2567 น้าโรงแรมเชงกรีลากลุ่มเทพมหานครซึ่งก็รวมถึงหัวข้อและแนวทางความร่วมมือด้านพิษวิทยาอนามัยสิ่งแวดล้อมอีกด้วยการเสด็จไปทรงเข้าร่วมประชุมและส่งหารือกับองค์การอนามัยโลกอีกครั้งในวันที่22มีนาคมพุทธศักราช2567นาสำนักงานใหญ่องค์การอนามัยโลกนครเจนีวาสมาพันธรัสวิทแสดงถึงความตั้งพระไถ่มุ่งมั่นขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุลาภรณ์ ที่จะส่งส่งเสริมความร่วมมือกับนานาชาติเพื่อวัตถุประสงค์ของการแก้ไขปัญหาต่างๆด้านสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอันนอกจากจะนำไปสู่การพัฒนาสุขอนามัยของประชาชนในประเทศไทยแล้วยังเป็นประโยชน์ต่อประชากรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และภูมิภาคอื่นๆของโลกด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยไรายงานจากนครเจนีวา สมาพันธ์ทรัตสวิต